สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้เราพูดคุยในภารกิจของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ค่ะ กับสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยทำงานในการควบคุมแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็ยาเสพติดประเภทต่างๆนะคะ ในกลุ่มเด็กและเยาวชน เป็นการทำงานมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 10 แล้วนะคะ เดี๋ยวในวันนี้ค่ะจะพาไปชมแนวทางการทำงานในปีที่ 10 ของสสส และสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ เข้าสู่ปีที่ 10 ในการทำงานควบคุมและลดปัจจัยเสี่ยงสุขภาพทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการพนันและอุบัติเหตุในกลุ่มเด็กและเยาวชนของสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยโดยสสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเป็นกลไกสำคัญที่สนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องความรู้เครือข่ายและงบประมาณทำให้เด็กและเยาวชนทั่วประเทศหันมาดูแลตัวเองมีพฤติกรรมทางสุขภาพที่ดีขึ้นเกิดการสื่อสารกันเองในกลุ่มเยาวชนด้วยสำหรับปีที่ 10 นี้มีการจัดมหกรรมเด็กและเยาวชนรู้เท่าทันปัญหาปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพประจำปี 2563 สร้างสรรค์นวัตกรรมส่งเสริมสุขภาวะเพื่อประโยชน์ของเด็กและเยาวชนไทยเพื่อยื่นข้อเสนอรัฐบาล 6 ข้อและยังมีการมอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพในกลุ่มเด็กและเยาวชนมากกว่า 30 หน่วยงานด้วย
สิ่งนี้จึงเป็นหัวใจสำคัญที่เราทำไม่ใช่แค่เรื่องอุบัติเหตุอย่างเดียว เรื่องบุหรี่ด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องของการพนันด้วยเช่นกันนะครับผมก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะขับเคลื่อนในมิติของการสื่อสาร มิติที่ 2 ที่เราทำก็คือการไปยื่นข้อเสนอหรือเป็นภาคนโยบายต่างๆนะครับ เฉพาะอย่างเช่นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าของเดิมเราก็คุมกันยากอยู่แล้ว แล้วมีของใหม่เข้าไปเติมอีกเนี่ย เกรงว่าเราจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้ดีในระดับที่ในต่างประเทศทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปยื่นหนังสือแล้วก็มีการแก้ไขกฎหมาย การแก้ไขปรับปรุงกฎหมายต่างๆ เราทำทั้งขึ้นทั้งล่องล่องที่ลงไปหาเด็กกับขึ้นที่ไปสู่ระดับนโยบายครับ เราพยายามสถาปนาตัวเองให้เป็นคนกลางที่จะเอาความรู้จากผู้ใหญ่ที่มันยากมากๆนะครับ วิชาการข้อมูลตัวเลขสถิตินะมาแปลงเป็นสารที่จะให้น้องๆเข้าใจได้ง่ายนำมาสู่สื่อที่เป็นประโยชน์หรือว่าสื่อที่เข้าใจง่ายดูแล้ว 1 นาทีเก็ตเข้าใจเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยในระยะสั้นคงไม่เปลี่ยนพฤติกรรมครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาเห็นบ่อยๆ ซ้ำๆเป็นประจำเนี่ยมันจะทำให้เขาได้เห็นถึงโทษแล้วก็พิษภัยแล้วในท้ายที่สุดเขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปช่วยกันผลักดันให้น้องๆเยาวชนทุกมุมประเทศนะครับได้เห็นถึงการมีความรับผิดชอบต่อการรักษาสุขภาพตนเอง
6 ข้อเสนอก็คือคงไว้ซึ่งมาตรการห้ามนำเข้าและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยป้องกันนักสูบหน้าใหม่การลงโทษขั้นเด็ดขาดแก่ผู้จำหน่ายบุหรี่ที่ไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี 2560 รัฐบาลควรปราบปรามอย่างจริงจังกับกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายที่ลักลอบเปิดช่องทางเล่นพนันผ่านสื่อออนไลน์ การขอให้รัฐบาลสนับสนุนบริการให้คำปรึกษาผู้มีปัญหาและถูกผลกระทบจากการพนัน รวมถึงสื่อสารและรณรงค์เพื่อสร้างความรอบรู้แก่เด็กและเยาวชน การสร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องในการใช้รถใช้ถนนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัย การจัดทำข้อมูลการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในกลุ่มเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รับข้อเสนอดังกล่าวนี้และเห็นความสำคัญในการแก้ปัญหาในรูปแบบเพื่อนเตือนเพื่อน พร้อมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยป้องกันปัจจัยเสี่ยงสุขภาพของเด็กและเยาวชนด้วย
น้องๆกลุ่มนี้เนี่ยจะรณรงค์ต่อต้านเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า เรื่อง การรณรงค์ใส่หมวกกันน็อกหรือว่าการท้องก่อนแต่งก็ดี น้องๆเยาวชนกลุ่มนี้นะครับก็ได้ประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมสุขภาพจิตนะครับได้ออกไปช่วยกันดูแลเยาวชนกลุ่มเสี่ยงนะครับตามที่ต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆ น้องๆกลุ่มนี้ครับเป็นผู้ที่ไปยื่นหนังสือของการต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าที่กระทรวงท่านรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้รับมอบเองด้วยว่าไม่เห็นด้วยกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมถึงได้บอกว่าต้องขอขอบคุณน้องๆยุวทัศน์ประเทศไทยกลุ่มนี้ครับที่ได้แสดงจุดยืนตั้งแต่แรกว่าโทษของบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่จริงก็ดีนะครับหรือการพนันออนไลน์ก็ตามนะครับมันเป็นโทษอย่างมากนะครับนอกจากว่าจะ ถ้าเป็นบุหรี่ก็เสียสุขภาพนะครับไม่ว่าทั้งทางตรงและทางอ้อมแหละครับส่วนการพนันออนไลน์นั้นนอกจากจะเสียกับตัวเด็กๆเองแล้วนะครับจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย คุณพ่อคุณแม่นอกจากจะเป็นทุกข์แล้วนะครับยังต้องตามไปใช้หนี้นะครับก็ทำให้ครอบครัวเกิดปัญหาตามมาในภายหลัง ข้อเสนอนี้นะฮะแน่นอนครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทางกระทรวงเราต่อต้านแล้วก็ไม่รับแน่นอนนะครับถ้าหากว่ามีการแอบลักลอบจำหน่ายหรือลักลอบขายนะครับทางเราก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดต่อไปครับ
ที่ผ่านมาสสส.ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านเด็กและเยาวชนจำนวนมาก เช่นกิจกรรมผลิตสื่อรณรงค์เรื่องบุหรี่ กิจกรรมรณรงค์รักอย่างสร้างสรรค์ชวนคนรุ่นใหม่ออกแบบหมวกนิรภัยให้กับตนเองและคู่รักในวันวาเลนไทน์ โดยในปีนี้มีการปรับการทำงานให้ตอบโจทย์เท่าทันวัยรุ่นยุคใหม่ ตามกระแสวันสำคัญและสื่อออนไลน์ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆในมหาวิทยาลัย ในโรงเรียนและในชุมชนได้อย่างยั่งยืน ตามแนวคิดเด็กคิดเด็กทำ เด็กนำผู้ใหญ่หนุน โครงการนี้ก็จะทำให้เด็กและเยาวชนมีสุขภาพที่ดีและปลอดภัยจากปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพทั้งหมดนะคะ นี่คือ Health Connect ในครั้งนี้นะคะ ติดตามเราได้ทาง Health Connect Channel วันนี้สวัสดีค่ะ